อยากถามตัวเธอให้มั่นใจ ไม่อยากคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียวสิตอบให้หายข้องใจ
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกลับมาอยู่ในช่วงที่ 3 ของรายการ สตาร์ฟินอินทุ่งกันแล้วนะคะ ยังอยู่กับพี่คันหนึ่งนั่นเอง นี่ก็พระเอกนะคะ พระเอกนี่ก็พระเอกนี่ชัวร์ๆ <laughs> ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ พี่ที่ไร่นะคะอ้าวพี่คะนี่สรุปตอนนี้ใช้แม็กซิโก้มาจะ2 ปีแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ประทับใจอะไรบ้าง
อืม มันก็ใช้ดีนะครับ
ค่ะ
มันก็แก้ปัญหาให้เราได้เกือบหมดแหละ อืม
ตั้งแต่ปัญหาอะไรบ้างพี่
เออตั้งแต่ฆ่าแมลงแล้วก็ เอ่อ ทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้เงได้ดีผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้เนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะใช้กับฟักทองเนี่ยจะทำให้การดึงยอดดีติดลูกดีเออ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันมีข้อเปรียบเทียบไหมพี่ระหว่างเมื่อก่อนที่เราเคยใช้แล้วก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าคุณภาพอย่างมะนาวอย่างเงี้ยปกติแล้วเราขายถ้าเป็นมะนาวเนี่ยพี่ ถ้าเราไม่ได้ใช้ลูกอาจเล็กลูกอาจจะเล็กถูกไหมมันจะไม่ได้ไซส์แต่ฟักทองเนี่ยพอใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนี่ย
อืม
ฟักทองได้ไซส์ตามที่ต้องการไหม
มันก็ได้นะฮะแต่ว่าของเราน่ะ
ค่ะ
จะให้มันเน้นว่าการติดลูกได้ดีกว่าหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ของแม็กซาโก้เนี่ยมันจะติดลูกได้ดีกว่าเออลูกมันจะไม่ร่วงง่าย
ค่ะ
เออ มัน
ทำให้ลูกนี่สามารถคือปกติแล้วทั่วไปมันก็อาจจะหลุดร่วงออกมาจากต้นง่ายๆ
เออมันจะไม่ติดงะไม่ติดเออมันจะไม่ติดลูกง่ายเพราะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ของ M2 เนี่ยมันทำให้ติดลูกได้ง่ายขึ้น เออ
ถ้าใช้ M2 ก็จะทำให้ติดลูกได้ง่ายนั่นเอง
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะคะโอ้โหอันนี้ก็ถือได้ว่าคือตอนนี้คือถ้าถามจากเรนนี่คือพี่คนนึงวันนี้ตอบได้หมดแบบละเอียดมากคือใช้แบบว่าเขาเรียกว่าตัวจริงเสียงจริงแฟนพันธุ์แท้จริงๆอะพี่ใช้แบบ รู้หมดเลยอะนะคะว่าต้องใช้อะไรช่วงไหนแบบไหนอย่างเงี้ย นะคะแหมเพราะฉะนั้นแล้วนี่วันนี้ไหนๆมาแล้วนะคะก็อยากจะให้พระเอกเหมือนกันนะคะคือก็เรนนี่มีผลิตภัณฑ์ชั่วๆนะคะมามอบให้กับพี่คนนึงนั่นเองนะคะไว้ได้ใช้นะในแปลงต่อๆไปนั่นเองนะคะพี่ก็
ครับ ครับ ครับ
นี่ อนาคตข้างหน้า เพราะว่าฟักทองนี้คือเดี๋ยวยังปลูกได้อยู่ไหมพี่
อ๋อต้องปลูกทุกปีอะครับ
ปีละครั้งเหรอคะ
เพราะ ครับ
เอาแล้วเดี๋ยวหมดฟักทองพี่ทำอะไรต่อล่ะคะ
ก็ปลูกแตงกวา
สลับแตงกวาอีก
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวหมดแตงกวาละคะ
ก็ปลูกของเราจะสลับที่ไปเรื่อยๆ
อ๋อไม่เพราะว่าพี่เลี้ยง
ของเราจะไม่เพราะที่เราเยอะ
พี่เลี้ยง70ไร่อะคิดดูสิเดี๋ยวหมดตรงนี้ไปปลูกข้างหลังอีก
ใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะการที่แบบมีที่ไม่ต้องขายนะคะไม่ต้องขายมาทำเกษตรกรรมแบบนี้นั่นเองถูกไหมพี่แหน่
ใช่ครับ
เอาละค่ะก็อยากให้พี่คนึงนะคะฝากถึงคุณผู้ชมที่ตอนนี้นะคะอาจจะแบบมีที่แบบพี่แบบเนี้ยนะคะแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรปลูกอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
เออ คือเราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องดูว่าตลาดเขาต้องการอะไร
อืม
เราก็ปลูกให้ตามให้ตรงกับตลาดที่เขาต้องการ
อืม
เออแล้วเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆที่เหมาะสมใช้ได้ดี เออเพื่อให้
ค่ะ
เออเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ
นั่นเองนะคะนี่ก็ดูช่อง 139 แม็กซาโก้ของเราก็ได้นะคะดูแล้วก็บางท่านอาจจะดูทุกวันก็ได้ตอนนี้อาจจะดูอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจวิธีการปลูกอย่างไรนะคะหรือว่าการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างไรให้ได้ผลผลิตดีๆแบบนี้นะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะเรามีนักวิชาการให้คำแนะนำนั่นเองนะคะหรือว่าท่านใดตอนนี้อยากจะแบบนี่มีไร่ฟักทองแบบนี้นะคะโทรมาสอบถามพี่คนึงได้นะคะเดี๋ยวพี่คนึงให้เบอร์โทรไว้นะคะบอกคุณผู้ชมได้ไหมคะพี่
เบอร์ 0927920660 ครับ
นี่นะคะโทรมาได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะนี่ขึ้นให้นานๆเลยนะคะจะได้โทรมาสอบถามได้นะคะเพราะว่าพี่คนึงเนี่ยไม่ได้ปลูกแค่ฟักทองอย่างเดียวนะมีอะไรคะพี่เยอะเลยเยอะมาก
มีแตงกวามันสำปะหลัง
อืม
ปาล์ม
อืม
ยางพาราไผ่
อืมโอ้โห
สับปะรด <laughs>
โอ้โห เยอะมากแล้วจะบอกว่าคือใช้ของแม็กซาโก้แบบ หมดเลยอะทุกตัวเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เรามาขอความรู้ในเรื่องของการทำฟักทองนะคะเพราะว่าเป็นพืชอายุสั้นนะคะแต่ก็ได้ผลกำไรดีนั่นเองวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่คนนึงมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสได้มาสอบถามข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องการทำฟักทองนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเรนนี่ก็ให้พี่ชายของเรานะคะพี่แม็กนะคะได้สรุปในเรื่องของวันนี้นะคะกับช่วงของรู้ไว้ใช้ดีมีแม็กซาโก้ค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
แหมคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะพี่แม็กซ์นะคะสรุปให้หมดแล้วใช่ไหมคะสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้นั่นเองนะคะว่าต้องใช้อย่างไรนะคะกับฟักทองนั่นเองนะคะรวมถึงหลายๆเรื่องของแม็กซาโก้นะคะนี่เดี๋ยวแหม ไม่กล้าเหยียบ เดี๋ยวต้นหนึ่งเนี่ยถ้าทำพังเนี่ยนะเดี๋ยว ไม่รู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่เลยนะคะเพราะว่า กำลังแตกยอดออกมาอีกนะคะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวกันได้อีกนะคะนี่ไม่ที่เห็นนี้ถ้าเกิดเดินเหยียบไปเนี่ยเดี๋ยวพี่คนหนึ่งเขาจะว่าเอาอุ้ยไม่ได้สิต้องเรียกว่าป๋าคนหนึ่งนะคะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมคะรู้สึกสนุกไปกับเรนนี่ใช่ไหมคะสำหรับในเรื่องราวของ สตาร์ฟินอินทุ่งนะคะเพราะว่าได้มาเรียนรู้ในสถานที่จริงๆแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญ เกษตรกรนะคะที่ใช้จริงๆ ใช้ผลิตภัณฑ์แม็กซาโก้จริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ดูอยู่แล้วก็สนใจนะคะอยากที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะตามข้อมูลที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะเรนนี่จะตามไปถ่ายทำแน่นอนถึงสวนของคุณเลยถึงไร่ของคุณเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้รายการ Star Fin in ทุ่งต้องลาไปแล้วนะคะในเทปหน้านะคะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็สนุกแบบนี้หรือเปล่าต้องคอยติดตามนะคะวันนี้เดี๋ยวเรนนี่เนี่ยจะไปต้มฟักทองกินก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะไป อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเหยียบ ฟักทองพี่เขา
สนับสนุนโดยชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก